Sol แบบใหม่ดาวน์โหลดยังไง ติดตั้งยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ เดี๋ยวพาไปดูกัน สำหรับใครที่ลงเกมไม่เป็นนะครับ ทางผมรับลงเซิร์ฟนะครับ คอมเมนต์ได้คลิปเลยนะครับ หรือว่าทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับ ก็จะมีเซิร์ฟกระบะซิ่งฮอตเฮดจาเมกานะครับ สามารถลงได้เลย แค่รอเล่นนะครับ สอบถามเข้ามาในทางเพจได้นะครับ ผมรอเล่นอย่างเดียว แล้วก็มีเครดิตให้ดูนะครับ หน้าช่องได้เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่เลยครับ เนี่ยเครดิตทำได้จริงๆครับ หากสนใจติดต่อเข้ามานะครับผม มา Sol มันโหลดยังไงนะครับ ก็หลายคนก็งงเอ้ย Sol แบบใหม่เว็บใหม่แล้วมันเปลี่ยนแล้วแต่ก่อนมันเป็น Race Department ทักอย่างครับ อันนี้มันเป็น Overtake มาแล้วนะฮะ ไม่ต้องล็อกอินครับ แบบใหม่คือไม่ต้องล็อกอินเลยนะครับ ให้เราเอาเว็บนี้ไปโหลดนะครับ หรือว่าพิมพ์ Sol ในนี้ได้นะครับ S O L Assetto Corsa นี่ครับ คือพิมพ์แบบนี้ได้เลยครับ แล้วเข้าไปเว็บแรกนะครับ มันจะขึ้นมานะฮะ หลังจากนั้นนะครับเข้ามาในเว็บแรกปุ๊บ เราไม่ต้องไปดาวน์โหลดอะไรมันนะครับ ให้เรานะครับเลื่อนลงมาเลยด้านล่างเนี่ยนะฮะ มันจะมีลิงก์แดงๆตรงนี้ครับ มันจะเขียนว่านี่ mod file สักอย่างนะครับ คือมันเหมือน media file เออ ก็ mod file ตัวนี้นะครับ คือกดเข้าไปเลยปุ๊บนะครับ มันจะเด้งหน้าโหลดมาครับ ง่ายๆฮะ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มา ให้เรากดตรงนี้ครับ สีฟ้านี่เลย กดเข้าไปครับ อ่ารอมัน generate สักครู่หนึ่งนะครับ ปุ๊บ มันจะขึ้นเขียนว่าดาวน์โหลดลิงก์ครับ ให้คลิกนะครับหนึ่งที อ่า ทีนี้ถ้าใครมีโฆษณาให้กดการโฆษณาออกนะครับ อย่างเช่น นี่ครับ เด้งโฆษณามาแบบนี้นะครับ กากบาทออกไปเลยครับ ปุ๊บ อ่ะให้เรากดดาวน์โหลดอีกทีนึงครับ อ่ะเรียบร้อยครับ Sol เราก็เป็นอันดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ทางขวานะครับ เดี๋ยวติดตั้งยังไงเดี๋ยวผมพาไปติดตั้งนะครับ อ่ะโอเคครับ ของเราก็โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นตัวนี้ออกมานะฮะ คือโหลดมาแล้วมันเปิดไฟไม่ได้ทำยังไงดี ให้มาโหลดตัวนี้นะครับ WinRAR นะครับ ก็คือเลื่อนลงมาเลย มันจะมีให้ดาวน์โหลดครับ ตรงนี้ครับ ไทยเวอร์ชันหกสิบสี่บิต กดดาวน์โหลดตรงนี้ไปได้เลยนะครับ หรือใช้ WinZip ตัวนี้ก็ได้ครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เซเว่น zip นะฮะ ไม่ใช่ WinZip เซเว่น zip ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นนะครับ พอเรามาได้แล้ว ให้เรามาที่นี่ครับ มาที่ไฟล์เราคลิกขวาครับ แล้วเราก็ทำการ extract to นะครับ นี่เลยฮะ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ extract to ปุ๊บนะครับ มันจะแตกไฟล์ออกมานะครับ แบบนี้เรียบร้อยครับ เข้ามาในนี้นะครับ พอเข้ามาในนี้ปุ๊บ มันจะมาเจอ Sol นะครับ สีเหลืองนี้ กดเข้าไปอีกทีนึงนะครับ ทีนี้ให้ทำการคุมตรงนี้ไว้นะครับ จากนั้นให้ไปหาที่โฟลเดอร์เกม วิธีหาโฟลเดอร์เกมทำแบบนี้ครับ วิธีหาโฟลเดอร์เกม คือคลิกขวานะครับ แล้วกดไปที่ตรงนี้ครับ จัดการแล้วก็เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะครับ ตรงนี้ครับ ไฟล์ภายในเครื่อง กดปึ๊บนะฮะ มันจะขึ้นมาหน้าอย่างนี้เลยครับ ให้เราเปิดหน้าที่เราทิ้งไว้แบบนี้ครับ นี่เห็นไหมนะฮะ จากนั้นนะครับให้เราลากลงไปเลยครับ ลากลงไปตรงที่โล่งๆนี่แหละครับ ลากปึ๊บไปฮะ นี่เลยครับ มันจะขึ้นแบบนี้ ถ้าใครติ๊กแบบนี้ให้ทำการอัปเดตก็คือกด replace นะครับ ของใครไม่มีก็แสดงว่ายังไม่เคยลงเลยนะครับ กด replace ไปนะครับผม จากนั้นก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ สามารถเข้าเล่นเกมได้ปกตินะครับ แล้วก็ปรับพวกสภาพอากาศอะไรได้เลยนะครับผมสำหรับการลง Sol มีเพียงเท่านี้นะครับผม คลิปหน้าจะเป็นทิปอะไรเดี๋ยวจะมาลงให้นะครับ สวัสดีครับ